สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบตำรวจตินกรวิชราสิริ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มานำเสนอเกี่ยวกับแผนที่ความคิดหรือ mind map นะครับ บทความนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาโครงสร้างภาษาอังกฤษ สอนโดยอาจารย์ สุพันธ์ก้อนคำครับ mind map หรือแผนที่ความคิดคืออะไร หลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพในลักษณะนี้มาก่อนนะครับ อาจจะเข้าใจ ในความหมายและประโยชน์ของมัน แต่ก็มีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจและ ทราบถึงความหมายของ สิ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ สิ่งนี้กัน หรือก็คือ mind map ให้เข้าใจถึงประโยชน์และก็การทำงานของ mind map นะครับ mind map คือเครื่องมือด้านความคิดที่ออกแบบโดยการเลียนแบบการทำงานของสมอง ช่วยให้เราคิดและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นวิธีการช่วยบันทึกความคิด คือเพื่อเห็นภาพความคิดในหลากหลายมุมมอง กว้างขึ้นและก็ชัดเจนกว่าการบันทึกเป็นตัวอักษรที่ยังไม่ได้ มีการจัดระบบความคิดนะครับ ผู้คิดค้น mind map ก็คือโทนี่บูซาน โทนี่บูซานนั้นเป็นนักจิตวิทยาประยุกต์ชาวอังกฤษนะครับ โดยเขาให้ความเห็นว่า mind map เป็นภาษาของสมอง เป็นวิธีเดียวกับที่สมองคิด คือใช้ได้ทั้งการนำเข้าข้อมูล หรือการจดบันทึก และการนำออกจากสมอง หรือก็คือการระดมสมองแสดงความคิดนั่นเอง มีลักษณะสำคัญก็คือมีการเชื่อมโยงจากไอเดียหลักตรงกลาง แต่กิ่งออกไปเรื่อยๆ ประกอบไปด้วยคำสำคัญและรูปภาพ โดยองค์ประกอบเหล่านี้จะมีการเชื่อมโยงถึงกันด้วยเส้น และมีการกระตุ้นด้วยการใช้สีต่างๆ สมองของเราทำงานยังไง สมองของเราจะแบ่งออกเป็น2ซีกนะครับ โดย ซีกซ้ายจะใช้งานเกี่ยวกับ ตรรกะ เน้นงานที่เป็นรายละเอียด ข้อเท็จจริง หรือเชิง คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ที่ใช้เหตุผล ส่วนซีกขวาจะเป็นการใช้ความรู้สึก เน้นภาพรวมจินตนาการ หรือเชิงปรัชญาศาสนา โดยจะจำเป็นภาพ เห็นเป็นสี มีการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ สามารถคิดและจินตนาการได้ สมองของเรามี2ซีก ทำงานได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะมีซีกไหนทำงานได้ดีกว่ากัน เราจึงควรใช้ทั้งสองซีกเพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น Mind map มีประโยชน์อย่างไร เปิดสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถค้นพบไอเดียใหม่ๆ เป็นการใช้ความสามารถของสมองทั้งสองซีก คือซ้ายและขวาให้มีกระบวนการคิดที่เชื่อมโยงกัน หาข้อบกพร่องและจุดอ่อน เห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ วางแผนการทำงานจัดลำดับ Presentation ผลงานหรือ Storyboard เชื่อมโยงจะทำให้เราจำได้แม่นขึ้น ช่วยในการตัดสินใจ สามารถค้นพบไอเดียใหม่ๆได้ คิดได้อย่างเป็นระบบ คิดรอบคอบ และคิดครบทุกกระบวนการ จดสรุปสิ่งที่ต้องการเรียนรู้ได้ในรูปแบบที่รวดเร็วและทบทวนได้ง่าย การปรับประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆ 1. การวางแผนงาน 2. กระบวนการตัดสินใจ 3. การแก้ไขเกี่ยวกับงาน 4. การจดบันทึก 5. การเตรียมการนำเสนอ 6. การเตรียมการเขียน ข้อแนะนำในการทำ mind map คือแก่นแกนควรที่มีขนาดใหญ่พอเหมาะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป ห้ามล้อมแก่นแกนนั้น เส้นของกิ่งแก้วต้องโยงเชื่อมต่อกับแก่นแกนเสมอ กิ่งแก้วก็คือเส้นที่เชื่อมต่อจากแกนหลักหรือแก่นแกนนั่นเอง ยิ่งสั้นยิ่งดี ควรเป็นคำมูล คำมูลก็คือคำที่มีความหมายในตัว หรือคล้ายๆกับคำไทยแท้นั่นเอง อาจจะเป็นพ่อแม่ ดำขาว เส้นต้องมีความยาวสัมพันธ์กับคำหรือภาพ กิ่งก้อยที่แตกแขนงออกมา กิ่งแก้วควรมีสีเดียวกันทั้งแขนง ก็คือเส้นที่ต่อจากแก่นแกนก็คือกิ่งแก้วจะมีขนาดใหญ่กว่ากิ่งก้อย ซึ่งเป็นกิ่งที่ต่อจากกิ่งแก้ว และกิ่งก้อยนั้นจะมีลักษณะเส้นเดียว แต่โดยรวมแล้วสีที่แตกออกจากแก่นแกนต่อจากกิ่งแก้วก็ต้องเป็นสีเดียวกันกับกิ่งแก้ว ต้องแตกกิ่งหน้าจุดสุดท้ายของเส้นเสมอ เทคนิคอื่นๆเพื่อช่วยในการเขียน mind map หัวข้อตรงกิ่งใหญ่สามารถแตกกิ่งออกเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น หากจะสรุปหนังสือ ก็เป็นหัวข้อสารบัญในหนังสือที่ต้องการสรุป หากสรุปบทความก็ให้ไฮไลท์คำสำคัญที่พบในบทความและนำมาเป็น กิ่งใหญ่ หากทำ process ขั้นตอนต่างๆ ให้เรียงจากก่อนไปหลัง โดยจะเริ่มจากทิศ 1 ถึง 2 นาฬิกาไปทาง ทิศทางตามเข็มนาฬิกาสำหรับคนที่ถนัดขวา เริ่มจาก 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาสำหรับผู้ที่ถนัดซ้าย ถ้ายัง คิดได้ไม่ครบก็ให้ ปล่อยกิ่งเปล่าทิ้งไว้ โดยอาจจะปรึกษาเพื่อน นะครับ เพื่อที่จะช่วยกันระดมความคิดและทำให้มีความคิดมากขึ้น ให้เว้นช่องว่างกิ่งไว้ด้วยเผื่อความคิดใหม่ๆจะโผล่มาอีก การแตกกิ่ง อาจใช้หลักการได้ทั้งคิดแบบมีหลักการและแบบฟุ้งซ่าน คิดแบบมีหลักการ ก็คือการคิดแบบมีลำดับ เช่น เริ่มจากทวีป นะครับ แล้วก็มาประเทศ ประเทศ แล้วไปภาค ภาคไปจังหวัด จังหวัดไปเขต เขตไปอำเภอ จะเห็นได้ว่าเป็นการลำดับ ขั้นนะครับ จากใหญ่ไปหาเล็ก ส่วนการคิดแบบฟุ้งซ่านก็จะเป็น ไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดอะไรออกก็เขียนไปเลย เส้นต้องเชื่อมต่อกันอย่าให้ขาด เพราะว่าถ้าเส้นขาด เราจะไม่สามารถปะติดปะต่อ ความคิดที่เรา ร่างไว้หรือวาดเขียนไว้ใน กิ่งใหญ่ได้ ลอง คิดด้านลบแล้วหาทางป้องกัน คือ สมมติเราต้องการที่จะ พัฒนาหน่วยงาน ให้ดีขึ้น แต่เราคิดไม่ออกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้หน่วยงานนั้นดีขึ้น ลองคิด ในด้านลบ ทางตรงข้ามคือทำยังไงให้หน่วยงาน มีความเสียหายได้รับความเสียหายมากที่สุด เราก็จะ ไล่ ลำดับใช่ไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่า จะมีวิธีป้องกันว่าทำยังไงถึงจะให้ ไม่ให้เกิดความเสียหายนั้นขึ้นในหน่วยงานได้ ก็เป็นการคิดในแง่ลบ ให้คิดแบบ backward thinking ก็คือ ลองเปลี่ยนความคิด ที่จะ ให้เหตุผลเหตุให้เหตุไปหาผล ลองเปลี่ยนจากผลมาหาเหตุดู การใช้ mind map อันนึงเชื่อมต่อไปยัง mind map อันอื่นต่อไปเรื่อยๆ ก็คือเวลาเจอไอเดียดีๆ หรือข้อมูลดีๆก็ให้ ทำการวาดลงไปใน mind map อันแรก จากนั้นก็ลอง ต่อ mind map อีกอันนึง ไปยัง mind map อีกอันหนึ่งดู ดูตัวอย่าง mind map อันอื่นเยอะ ก็คือเราจะได้ไอเดียเพิ่มขึ้น ยิ่งอ่าน เยอะยิ่งรู้เยอะเยอะก็คือ เราจะได้ความรู้ในการนำมาประยุกต์ใช้ ในการเชื่อมโยงมากขึ้น ลองใช้ mind map คิดเชื่อมโยงหาสิ่ง สองสิ่งที่ไม่สัมพันธ์กัน คือเช่นถ้าเรา มี รถ กับกล้วย สองสิ่งไม่สัมพันธ์กัน แต่เราสามารถเชื่อมโยงสองสิ่งนั้นให้สัมพันธ์กันได้ มันก็จะเป็นความคิด หรือไอเดียใหม่ๆ ขึ้นมาทำให้เราสามารถคิด ไอเดียได้มากขึ้น วิธีการสร้าง mind map วาดแก่นแกนตรงกลาง กระดาษ A4 แนวนอน ใช้สีมากกว่า 3 สีขนาดประมาณ 10 เหรียญ ดังภาพนะครับ ต่อมาก็วาดกิ่งแก้วหรือกิ่งใหญ่ต่อจากแก่นแกนโดยการระบายสี ซึ่งกิ่งที่แตกออกมาเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกัน กิ่งก้อยต่อจากกิ่งแก้ว แต่ละกิ่งระบายสีเดียวกันทุกกิ่งทุกเส้น ต้องต่อไม่ขาดกันนะครับ และจะเห็นได้ว่าสีที่ต่อจากกิ่งใหญ่นั้น เป็นเส้น เล็กและก็สีเดียวกันกับกิ่งใหญ่ เขียนคำบนแต่ละกิ่ง ใช้คำที่สั้นที่สุดและได้ใจความ ดังรูปจะเห็น สีนะครับ สีสันของธูป แตกออกมา เป็นกิ่งก้อย กิ่งก้อย จะเป็นสีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีแดง สีน้ำตาล ซึ่งก็จะ ใช้สีเดียวกับ สีของกิ่งใหญ่ คือสีสันของธูป เพื่อให้เราเข้าใจและ จำได้ง่ายขึ้นว่าสีสันของธูปมีอะไรบ้าง วาดภาพหรือสัญลักษณ์ประกอบบน แต่ละกิ่งหรือเส้น เพื่อช่วยให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น สีสันของธูปนั้นที่สีส้มจะเป็น รูปผลส้ม แล้วเข้าใจง่ายขึ้นว่าอันนี้คือส้ม เพราะมันเป็นสีส้ม สีเหลืองก็คือกล้วย กล้วย สุกแล้วปกติจะเป็นสีเหลือง ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น ใช้สีสันให้ทั่วแผ่น เพื่อเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เพราะสีนั้นจะเป็นการกระตุ้นสมองให้คิดและจำได้ง่ายกว่าการที่เราใช้สีเดียวกันหมด นี่คือตัวอย่างกิ่งใหญ่นะครับ จากการประยุกต์ใช้กับเครื่องมืออื่น ดังที่เห็นนะครับจะมีภัยพิบัติต่างๆ โดยแตกกิ่งออกมา แต่ละกิ่งก็จะมีสีเดียวกัน ซึ่งก็คือสัมพันธ์กันในแต่ละกิ่งนั่นเอง นี่ผ้าไหมครับ อันนี้จะเป็นการใช้คำครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าผู้ที่รับฟังการบรรยายอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ